เรามาภาวนา ระลึกถึงอะไรระลึกถึงความตาย คนเราเกิดแล้วก็ต้องตายนี่ธรรมดา ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าจะตายดีหรือตายไม่ดีนี่วิธีจิตใจของเราที่อบรมดีแล้ว เราจึงมาภาวนา สร้างความดีเมื่อคนที่เขาเสียไปแล้วเราก็สร้างความดีเพื่อให้เราระลึก ถึงว่าสิ่งที่ดีจริงๆในโลกยังไม่สูญหายไปไหน เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งพระสารีบุตรมรณภาพไป พระอานนท์ก็เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้า เล่าข่าว ให้พระองค์ฟัง จากนั้นพระอานนท์ก็บอกว่ารู้สึกข้าพเจ้ารู้สึกมืดแปดทิศ ตอนที่ได้ข่าวว่าพระสารีบุตรเสียไปแล้ว พระเจ้าก็ถามอ้าวพระสารีบุตรก็เอาศีลไปด้วยหรือเปล่าเอาภาวนาเอาสมาธิเอาปัญญาไปด้วยหรือเปล่าเอาวิมุตติไปด้วยหรือเปล่าป่ามันยังมีอยู่ในโลก นี่แสดงว่าความดีสิ่งที่ดีจริงๆความสุขจริงๆยังมีอยู่ในโลก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคลผู้ใด เราจะเห็นว่าความสุขของเราที่ขึ้นอยู่กับคนนั้นคนนี้ ไม่ใช่สุขที่ถาวร เพราะมัน ของเราก็มีแต่เกิดแก่เจ็บตายมันธรรมดาของเรา เคยมีอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พี่ก็เกิดนางมาลิกาที่เป็นมเหสีที่รักที่สุด ก็เสียไป มีอามาตย์เข้ามากราบทูล กระซิบอยู่ในหู พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ร้องห่มร้องไห้ พระเจ้าจึงถามอ้าวเคยมีไหมคนที่เกิดแล้วที่ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายมีไหม มันมีอยู่ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะของเรา เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ของแปลกไอ้สิ่งที่แปลกนั่นแหละคือมนุษย์เรา ลืมสร้างความดีเพราะความดีมีอยู่อย่างเดียวที่เราจะเอาติดตัวไปด้วยที่เป็นแกนสารในชีวิตเราในปัจจุบันและในอนาคต เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนแปลกประหลาดแต่ว่ายอมรับธรรมดาแต่ก็สร้างความดีเพื่อจะให้ความดียังคงมีอยู่ในจิตใจของเราและความดีก็คงมีอยู่ในโลก นึกถึงพระธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ แต่พูดถึง สัจธรรมจริงๆไม่ได้หายสูญไปไหนแต่ว่าศาสนธรรมนั้นหายได้ อย่างศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าองค์ต่อองค์ก่อนๆมันก็หายไปหมดแล้ว ต้องมีพระพุทธเจ้าเข้ามา สร้างความเพียรสร้างความอุตสาหะจึงจะค้นพบอีกทีหนึ่งได้ ตอนนี้พระธรรมยังมีชีวิตอยู่ ศาสนธรรมยังมีชีวิตอยู่เราก็พยายามใช้ให้เป็นประโยชน์ เมื่อเราใช้เป็นประโยชน์ มันก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนรุ่นหลังๆท่านเทียบเหมือนกับยา ตำรายาถ้าว่าตำรายาเรารับมอบหมายจาก บรรพบุรุษแล้วแต่เราเองไม่เคยใช้ ก็แต่เขาว่าเพียงแต่กระดาษเช่นหนึ่งมีอะไรเขียนอยู่แล้วมันไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่ อาจจะเอาไปทิ้งก็ได้เอาเผาไปก็ได้เพราะไม่เห็นประโยชน์แต่ถ้าหากว่าเราเอาตำรายานั้นมาประกอบยาขึ้น ใช้ยาหายจากโรคเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอาตำรายานี่มันสิ่งที่สำคัญมากเราควรจะรักษาไว้ให้ดี ในการรักษาพระธรรมก็เป็นอย่างนี้เมื่อเราปฏิบัติแล้วจึงจะทราบซึ้งในคุณค่า ว่าสิ่งที่มีในชีวิตเรายังมีอยู่ ที่ยังมีความสว่าง อย่างท่านพ่อเฟื่องเคยบอกไว้ท่านพ่อลีบ เคยสอนความสว่าง ในโลกยังมีอยู่ มันได้สว่างด้วย ลาภยศสรรเสริญมันสว่างด้วยศีลสมาธิปัญญาด้วยทานศีลภาวนา เราก็สร้างความสว่างขึ้นมาในจิตใจของเรา สองทางให้เราตัวเราเองและสองทางให้ผู้อื่นด้วย เมื่อเราสร้างความดี รุ่นหลังๆก็ได้รับประโยชน์รุ่นก่อนๆเมื่อเราอุทิศให้เขาถ้าเขายินดีรับเขาก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน เรียกว่าสร้าง ความดีแล้วก็ส่งไปทั่วเลย เพราะฉะนั้นให้เธอว่าสิ่งที่มีสาระแก่นสารในชีวิตของเราก็มีทานมีศีลมีภาวนานี่แหละ เป็นที่พึ่งของเราได้